ให้มาแล้วคุณไก่พุทธินันท์สอนศรีงวดก่อนเข้าเต็มๆ ตามต่องวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ วันสุดท้ายแล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้คุณไก่ก็ให้แนวทางลอตเตอรี่มานะครับ สี่ หก เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด สอง เก้า แล้วก็ ห้า เก้า นะครับ ลงวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสามพศหกสี่นะครับ เด่นบนนะครับให้มาหกกับสี่นะครับ เด่นล่างให้เจ็ดนะครับ ลงรายชื่อนะครับ คุณไก่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยนะครับ ตอนสี่โมงเย็น